สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะยัยสองตัวแม่มาเยือน MM2 หรือว่า Murder Mystery 2 อีกแล้วค่ะ พร้อมอาวุธสายรุ้งแห่งความรักและความมั่นใจ บอกเลยว่าต้อนรับ Pride Month แบบไม่มีใครแซ่บไปกว่าเราอีกแล้วค่ะ คนอื่นอาจจะมีปืนธรรมดาแต่เรามีมีด colorful color ใจ บอกเลยว่าจะเป็นฆาตกรหรือว่านักสืบเราก็พร้อมจะเสิร์ฟความปังทุกบทบาท งั้นไปดูพร้อมกันเลยนะคะว่าใครจะรอดและใครจะโดนสายรุ้งแห่งใจ ไปดูกันเลยค่ะ อาวุธของเราวันนี้ต้องเข้ากับสถานการณ์ความเป็น แอล จี บี ที คิว Pride Month ของเราด้วย นี่ไงเห็นไหม จะได้รู้กันไปเลยว่าใครคือของจริง ใครคือของปลอมอ้อยอย่าเบียดกันค่ะกระเทย ด้อมเนี่ยสองมีแต่กระเทยเหรอ งงมาก ไม่มีชายแท้หน่อยเหรอคะ แบบชายแท้แบบหล่อๆ หรือแบบว่าเสียงขาวๆเลยแบบเนี้ย คือไม่มีเลยเหรอ เราเป็น innocent ค่ะ เราเป็น innocent เราตั้งหลักดูเชิงใดๆ เราดูเชิงดูอะไร
สวัสดีค่ะ
ยายวอกมาแล้วค่ะคุณพี่ อุ้ย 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 น่ากลัวมากค่ะ Oh my goodness แม่ชีก็มา แม่ชีโหก็มา โอเคหนีก่อนหนีก่อน Oh my goodness Oh my gosh อ้าวมึงไอ้มาหัวใครมา อย่า ออกไปเลยนะ ออกไปนะ ฉันพยายามหนีจากทุกคนค่ะ เพราะเราไม่มั่นใจแล้วว่าพวกเขาใช่ murderer หรือเปล่า อีไก่ใช่แน่ อีไก่ใช่แน่ เชื่อเจ้ เฮ้ย ขอทางหน่อยนะคะ <laughs> Oh my god เหตุการณ์ยังสงบอยู่ ตอนนี้ คือเจ้าตัวรู้ไหมคะว่าตัวเองเป็นเป็น murderer ตอนนี้ อย่าค่ะ รบกวนนะคะ ไม่ดันน้องนะคะ ตอนนี้น้องไม่ไม่ไม่รับไม่ไม่เซ็นลายเซ็นนะคะ ว้ายว้ายข้างหลังข้างหลังข้างหลัง รอก่อน ถ้าแกไม่จัดการแล้วก็ พวกเราไว้ ทุกคนมันอยู่ทางนี้ ทุกคน มันฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทุกคนมันอยู่ตรงนั้น ฮะ ก็ได้แค่หลบเหรอโว้ย โอ้ยกูได้เป็นแต่ innocent เนี่ยรำคาญน่ะ Well oh my god bitch I heard something over there เธอมันมีคนอยู่ข้างบนนั้นเธอว้ายเธอมันมันว้ายอีหัวขาวแม่ชีมึงอย่าบักกูถอยไป
Hey Queen.
นายอำเภอ มันมาแล้วนายอำเภอใครเป็นนายอำเภอมึงมาจัดการมันหน่อยสิ เออไอไก่ไก่สัตว์ไก่จัดการมันโอเค โชคดีนะมันไม่ได้หันมาทางเราตรงนี้ เงียบไว้ bitch เฮ้ยปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหนว้าย ว้าย ยิงมันไก่ยิงมันไก่ไก่ เลิศ อุ้ยแกฉันเป็นคนธรรมดาอีกแล้วหรอ คนธรรมดาเลยของมึงล่ะกูเหรอจะเป็นคนธรรมดาโถเอ้ย ไปค่ะหนึ่งศพ bitch ไปค่ะ มานี่นางหน้าวะ เฮ้ย yes ซอซอ ซะยะ yes สะ อู้ มันลายกาดมากอีพวกนี้ อยู่ไหนแล้วนะ อุ้ย อยู่ไหนแล้วนะทำไมมีดมันไม่ไปเลยวะเธอฉันงงมาก อ๋อมันต้องกดอันนี้ แน่จริงก็อย่าหนีสิคะ จะหนีไปไหนเลยคะคุณพี่ไม่มาเล่นกับน้องหน่อยละคะ น้องอยากเล่นกับคุณพี่จะตายอยู่แล้วนะคะ น้องอยากเล่นกับคุณพี่จะตายอยู่แล้วนะ น้องอยากเล่นกับคุณพี่จะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้วค่ะ น้องอยากเล่นกับคุณพี่จะตายอยู่แล้วค่ะคุณพี่คุณพี่จะไปไหนคะคุณพี่ วะ มาค่ะเหลือแค่ฉันกับแกแล้วสินะ <laughs> ฉันจะจัดการแกเองหนึ่งแม่ชี หนึ่งแม่ชีโห มานี่เลยค่ะสลบไปไหนยายละจ๊ะสลบไปยายหืมสลบไปยายสลบไปยายคะสลบไปยายนี่นะ bitch นะคะสลบไปยายตอนนี้ขอเก็บบทแล้วกันนะ bitch เฮ้ยมีทางนี้ด้วยเหรอฮึบโซะมาเลยค่ะฮึบเอ๊ะเอ๊ะ ลำบากยากแยะยากเอ๊ะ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  เอ๊ะ เจ็ด yes อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยอีกสิบเอ็ดวิโอ้โห อีพวกนี้มันมันร้ายกาจมากค่ะคุณแม่มันร้ายกาจมากค่ะคุณ อ๋ออีกคนนึงไม่นะไม่โอ้พระเจ้า ฆ่าไก่ทำไมครับไก่ก็มีหัวใจนะครับโอ้โห ช่วยไม่ได้นะคะ มันคือภารกิจของจักรวาลนี้นะคะ เธอเรากลัวผีมากเธอใครเป็นวะแกเฮ้ยออกมาดีเร็วๆดีใครเป็นอ่ะ กูเองค่ะ อืมมาค่ะมึง ยังไงเลยคะ yes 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 หยุดดิ นี่ไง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  yes yes โอ้โห แรงมาก yes แม่ชีอย่านะ อย่าทำเรา อย่าทำเรา เจอแน่แกแกไม่ใช่ใช่ปะฉันไว้ใจแกนะเว้ยฉันไว้ใจแกนะ
Hello.
เป็นหรือเปล่าคะเนี่ย อย่านะคะอย่าอย่านะ อย่าตามค่ะขอโทษนะคะห้ามตามกันนะคะ ใครตามคนนั้นเป็นนะใครตามเป็นนะคะเอ้ยอิสลามเป็นอิสลามเป็น อิสลามมันตามซันมันเป็นมันเป็น อ้า กระจูกไปเลยสิคะ อุ้ยอย่าตามกันดิ โอ้ยไอ้วอกมึงช่วยกูด้วยมีคนตามกูมา อุ้ยอุ้ย ได้ยินเสียงไหมชั้นสามเหรอ พระเจ้า ฮะมึงหรือเปล่า ชั้นสามมันเกิดเหตุเรื่องบ้าอะไรขึ้นมา แม่ชี แม่ชีตายแล้ว ใครทำร้ายคริสตจักรแบบนี้ไอ้ส้วมแกหรือเปล่า ฉันไม่รู้ เออใครอ่ะ เธอสิ่งอยู่ข้างล่างแน่ๆ เธอ เธอ อีกระโปรงบานกระโปรงกระโปรงบานเป็น
Hello, Poppy.
กระโปรงบานเป็นเธอ ปืนอยู่ไหนวะ ปืนอยู่ไหน ใครมีปืน โอเค เวลา save ไว้
Target locked.
ไปค่ะ sniper ลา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  ลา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  ลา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  ซา อู้เบียด ไหนดูสิอยู่ไหนวะเธอ
A few moments later.
เจาะนี่ไงนะ
Surprise, bitch.
อุ้ย ตัวแม่ pride month อย่างเราเราจะไม่มีทางมาแพ้ได้เพราะเรามีอาวุธในการที่จะแบบอะไรนี่ไงเธอดู นี่เห็นไหมดูมีดค่ะมีดสายรุ้งแห่งความยุติธรรม โอ๊ยเนี่ยแล้วตาเนี่ยก็เป็น innocent ละอะไรละโชว์ แกไม่ได้เป็นใช่ปะ แกไม่ได้เป็นใช่ปะแกเป็นคนดีใช่ปะ อะไรวะคะงงไปหมดนะคะก็เธองงไปหมด อุ๊ยแกฉันเป็นนายอำเภอเวอร์ ตานี้เป็นนายอำเภอเวอร์คือพูดเลยนะไม่มีตาที่สวยหรอกว่าก็ว่าอย่าอยู่ใกล้ฉันนะอีพวกโรคจิตอย่านะ เฮ้ย ใครอ่ะอย่ามาอยู่ใกล้กันสิคะ ฉันกลัวนะคะเนี่ย ใครเป็นใครเป็นใครเป็นอ่ะ ใครเป็นใครเป็นใครเป็น เมืองใครเป็น ใครเป็นผมเป็น
Huh?
อย่านะคะ อย่านะคะ ฉันกลัวว่ะ ชอบเดินตามมากอะน่ากลัวมาก น่ากลัวมากเลยอะใครเป็นอะ โทษนะคะหลวงพี่ หลวงพี่ หลวงพี่เป็นหรือเปล่า หลวงพี่เป็นใช่ไหมคะ หมายถึงเป็นกันเลยหรือเปล่าตอนนี้ฉันเริ่มงงแล้วอย่านะคะหลวงเจ๊อย่านะคะหลวงเจ๊
Kayla.
ว้าย ว้าย แล้ว มึงไปเอาคนอื่นก่อนสิ ว้ายแม่ชีเป็นค่ะทุกคน แม่ชีเป็น แม่ชีโหค่ะ
Hey, Queen.
ว้าว เฮ้ยเฮ้ย yes งานนี้แหละแม่ชีกูจะฆ่ามึงซะ ต่อยแกทำลายเพื่อนฉันสินะ ว้าย เอ้ย bitch สักทีหนึ่งโอ้ยกว่าจะได้ตาสวยๆตาจึ้งๆ
เผลอกรี๊ดจน
โอเค
ยายด่า
let's go ชุดแซ่บมากเลยค่ะแต่ว่าถ้าใครเอามีดออกมาเราเราฉันบล็อกเลยนะคะ ว้ายมึง เธอเธอผู้ชายผมขาวเป็นผู้ชายผมขาวเป็นเธอจัดการให้ด้วย โอปอ โอปอสุชาตาใช่ไหมโอปอ โอปอสุชาตาใช่ไหมถอยไปถอยไปถอยไป ฉันเองฉันเอง ไอ้ซะอย่านะ อย่านะ yes ฉันเองโอปอสุชาตาใช่ไหมโอปอ โอปอสุชาตาใช่ไหมจัดการล้างแค้นล้างแค้นให้ด้วยค่ะอืม
Let's destroy them.
ดักเพ่ไง ยา ซายาซาเฮ้ เย้ มานี่มาแม่หนู จะไปไหนละจ๊ะ ออกมานี่มาไม่อยากดูฉันรำแล้วเหรอจ๊ะ ซา ยับ เออยับซา เบรี ฉันจะตามจองเวรแกซะแม่หนู ใครที่บังอาจมาจัดการฉันหนึ่งแม่ชีโหสินะ แม่ชีโหสินะ ไปก่อนหนึ่งแมชและโซ หนังรอดพ้นไปได้ไงโรงหนังเหรอคะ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  เออหนังไร้กาจมากทุกคนค่ะเย้ซะฮะ ไม่ไหวแล้ว อืมเอ๊ะเอ๊ะ ไปแม่ชีโหอยู่ไหนมาสิ แย่ เธอนางรอดพ้นได้ไงนี่แหละแม่โอ้โหปาดหน้าไปนิดเดียวเองเท่านั้นมาเลยเนี่ย เออนางไปไหนแล้วเออ โอ้โหมึงนี่ไง แม่ชี อยู่ไหนคะแม่ชี จะไปไหนคะแม่ชีคะ แม่ชี ออกมา โอ้พระเจ้า โอ้ my god ชีมาจูชั้นสองอยู่ไหน อ่า เอา แล้วไปไหนแล้ววะ อู้ yes yes ฮึบฮึบ ไอ้ ฮึบโซโซโซซูกูซูอย่างงี้กูซูอย่างงี้ปุ๊บอย่างงี้ไป ไอ้มึงหลายรอบแล้วเหลือใครอีกคนนึงวะฮะ เฮ้ยมันแอบไปไหนวะ หน้าหมันไส้มากทุกคนค่ะ ฉันเป็นผู้บริสุทธิ์อะ ฉันเป็นผู้บริสุทธิ์ฉันไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ เธออย่าทำร้ายฉันเลยนะจ๊ะนายอำเภอค่ะนายอำเภอช่วยฉันด้วยนะนายอำเภอ ระวังไทยแลนด์มิสไทยแลนด์มาระวัง Run
สองหรอล่าอา
run faster run เอาเขาเป็นผู้บริสุทธิ์แก โอเค ตอนนี้หน้าที่ของเราก็อยู่ที่เราใช่ไหม อ๋อ มึงทำอะไร วาย เดี๋ยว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  วายเอ้าอีบ้าเอ้าเอ้า เอ้าเอ้า Please นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ กรุณาออกมา มอบตัวซะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็คุณจะโดนข้อหาหนักกว่านี้ รีบออกมามอบตัวซะ รีบออกไว้เอ้เอ้เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจาะว้ายตายห่าแล้ว โอ้โห โอ้โหอ้า สุดท้ายนี้นะคะ ใครว่ารักคือดอกไม้ ผิดค่ะ เพราะวันนี้รักคือมีดสายรุ้งที่จะฟาดฟันทุกอุปสรรคด้วยสีสันและสไตล์ เล่นไป ยิงไป ตบไป ฟันไป เพราะ Pride Month เราต้องภูมิใจในตัวเองและสนุกที่สุดค่ะ และอย่าลืมนะคะ บอกด้วยว่าอยากให้สองเล่นอะไรใน map ถัดไป พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ บ๊ายบาย